งสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาแต่บอกว่าประพฤติมา บิดเบือนไหม
บิดเบือน
อันเนี้ยนรกหนึ่งกับ ผู้เจ้าตรัสไว้แล้ว ถ้าคุณตั้งใจคุณมีเจตนาอย่างนี้นั่นคือนรกหนึ่งกับ
มีอีกเรื่องนะเลยมีเรื่องหนึ่งครับพระอาจารย์ครับในเรื่องของสัทธรรมปฏิรูป ซึ่งเราเคยได้พระอาจารย์เคยได้กล่าวมาหลายครั้งแล้ว แต่ผมอยากให้พระอาจารย์กล่าว โดยละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งว่าสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยมีประโยชน์อย่าง มีโทษอย่างไรแล้วก็ เมื่อสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะทำให้พระสัทธรรมเนี่ยเลือนหายได้อย่างไร
สัทธรรมปฏิรูป สัทธรรมคือของแท้
ครับ
สัทธรรมปฏิรูปคือของไม่แท้
ครับ
ทองแท้คือของแท้
ของแท้
ทองเทียมคือ
ของปลอม
ของปลอมหรือของไม่แท้ นะ ดังนั้นสัทธรรมปฏิรูปพระองค์เปรียบเหมือนทองปลอม
ครับ
สัทธรรมเปรียบเหมือนทองแท้
ครับ
ดังนั้นถ้า ทองเทียมเกิดขึ้น ทองแท้ก็จะค่อยๆหายไป
ครับ
นะ ดังนั้นถ้าสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นสัทธรรมก็เลือนลางหายไป
ครับ และลักษณะ
นี่คือความหายไปของพระสัทธรรม
ครับ และลักษณะของสัทธรรมปฏิรูปเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ก็ไม่ตรงอ่ะ
อย่าง
คำไม่เชื่อมกันกับคำตถาคต
ไม่หนึ่งไม่เชื่อมกัน
ไม่เชื่อมกัน เข้ากันไม่ได้ เพราะมันจะมีอีกพระสูตรหนึ่งคือพยัญชนะปฏิรูปแต่อรรถะเหมือนเดิม ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ถ้าพยัญชนะปฏิรูปแล้วอรรถะไม่คงเดิม ก็คือเหมือนสัทธรรมปฏิรูปนั่นเอง
แล้วถ้าเกิดกล่าวในที่พระองค์กล่าวว่า สูตรตันตะเหล่าใดเป็นประเภทร้อยกองประเภทกาพย์กลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกอันนี้ถือว่าสัทธรรมปฏิรูปไหมครับ
สัทธรรมปฏิรูปของใหม่อะ
ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
เนื้อไม้ใหม่
เนื้อไม้ใหม่
นะ ถ้าพยัญชนะปฏิรูปอย่างเดียวเนี่ย นะ มันคือ ยังคงอรรถะยังคงเดิมเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นเนื้อไม้เก่านะ
ครับ
พยัญชนะปฏิรูปเนี่ย <coughs> สมัยต้นรัตนโกสินทร์เราใช้พยัญชนะอะไร อักษรขอม
สอนของ
คนขอมอ่าน ปาณาติปาตาเวรมณีคนขอมไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อทินนาทานาเวรมณีไม่ลักทรัพย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอมาถึงรัชกาลที่5เปลี่ยนพยัญชนะเป็นอักษรสยาม
ครับ
นะ คนไทย ก็อ่านจปรอักษรสยามรศ112ว่าปานาติปาตาเวรมณีเหมือนกับขอมอ่าน
ครับ
ขอมก็อ่านปานาติปาตาเวรมณีไทยก็อ่านปานาติปาตาเวรมณี
ที่ปาตาเวรมณี
แต่ขอมอ่านอักษรขอมไทยอ่านอักษรสยาม
แต่อ่านเหมือนกัน
อ่านเหมือนกัน
แล้วก็มีความ
และความหมายอรรถะความหมายแห่งคำเหมือนกันไหม
ลึกเหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือน
ไม่
คนสองคนนี้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือน เปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงในเรื่องของพยัญชนะ
แค่พยัญชนะแต่ความหมายไม่ได้เปลี่ยนถูกต้องไหม
แต่การกระทำ ถูกต้องครับ
เนี่ยพยัญชนะปฏิรูปเสียหายไหม
ไม่เสียหาย
ไม่เสียหายนะคนศรีลังกาเป็นภาษาสิงหล ก็อ่านปานาติปาตาเวรมณี
ปานาติปาตาเวรมณี
เป็นภาษาแบบคาราโอเกะของแต่ละประเทศ คุณเขียนยังไงก็ตามอักขระของคุณให้อ่านเหมือนผู้เจ้าพูด ใช่ไหม
วันนี้แจ่มแจ้งนะครับอาจารย์
อย่างเงี้ยพยัญชนะปฏิรูปแต่อรรถะคงเดิม
อัตถะคงเดิม
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดจากสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยการที่ สมณะพราหมณ์ต่างๆที่ นำคำพระพุทธเจ้ามาใช้เนี่ย แต่ใช้ในส่วนของที่เป็นสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร จะทำให้เกิดโทษด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
เกิดโทษแน่นอนเพราะไม่ใช่คำของตถาคต
ใช่ครับ
ก็ต้องถามว่าอันนั้นคือตถาคตภาษิตไหม
ไม่ใช่
ตถาคตบัญญัติไหม
ไม่ใช่
ตถาคตประพฤติมาไหม
ไม่ใช่
สงฆ์แตกแยก
ใช่ครับ
พระเจ้าบอกเป็นเหตุให้สงฆ์แตกแยก พระสัทธรรมอันตรธาน
ครับ
คุณกำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาษิต
ครับว่าภาษิตครับ
ว่าภาษิต แต่ถ้าคุณกำลังพูดคำแต่งใหม่แล้วบอกว่าอันนี้คือคำแต่งใหม่ไม่ใช่ตถาคตภาษิต
เรียบร้อย
ใช่ไหมนั่นคือคุณก็พูดตรง คุณก็ตรงแต่คุณไม่ได้บิดเบือนไง
ครับ
แต่คนที่แต่งใหม่แต่บอกว่านี่คือคำตถาคตอันนี้บิดเบือน ต้องแยกกันนะ
ครับ
ถ้าเขายืนยันอันนี้คือคำแต่งใหม่ของฉัน คุณไม่ได้บิดเบือนนะ
เหมือนวินัยเล่ม8อะไรใช่ไหมฮะ
แต่เพราะคนฟัง ไปเชื่อไปสำคัญผิดเองว่านี่คือสิ่งที่ควรศึกษาเล่าเรียนเนี่ย แทนที่จะสนใจในคำตถาคตภาษิตถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นั้นคนนี้ไม่ได้บิดเบือน คนนี้เขาพูดตรงๆว่าคำแต่งใหม่ของเขาเอง
เพราะว่าความจริงลักษณะของคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือตถาคตเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระทั้งนั้น
การบิดเบือนเนี่ยอยู่ในวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการพระสูตร2พระสูตรนี้
ครับ
คือแสดงสิ่งที่ตถาคตภาษิตว่าไม่ได้ภาษิต
ครับ
ตถาคตภาษิตอันเนี้ยบอกเฮ้ยมันเนี้ยไม่ได้ภาษิตอันเนี้ยบิดเบือน แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาษิตว่าภาษิต ไม่ได้ภาษิตเลยมาบอกภาษิตอันนี้บิดเบือนนะ
บิดเบือนครับ
บิดเบือน แสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติ บิดเบือนไหม
บิดเบือนครับ
บิดเบือน แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติบอกบัญญัติบิดเบือนไหม
บิดเบือนครับ
ทำกลับกันไง แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าไม่ได้ประพฤติมา บิดเบือนไหม
บิดเบือนครับ
แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาแต่บอกว่าประพฤติมา บิดเบือนไหม
บิดเบือน
อันเนี้ยนรกหนึ่งกับ ผู้เจ้าตรัสไว้แล้ว ถ้าคุณตั้งใจคุณมีเจตนาอย่างนี้นั่นคือนรกหนึ่งกับ
เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมต้องประกอบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง
ก็ระมัดระวังคือระมัดระวังที่เจตนา
เจตนา
แค่โยมไม่มีเจตนาจะบิดเบือนแต่ด้วยความเป็นสาวกพลาดได้ไหม
พลาดได้
ได้ เท่านั้นเอง แค่เราตั้งเจตนาเราไม่มีเจตนาจะบิดเบือน ถ้าเราแสดงธรรมผิดเราก็บอกเราผิดอันนี้ไม่ถูกต้อง เพราะพระเจ้าก็ให้ไปตรวจในคำตถาคตอยู่แล้ว
มหาประเทศสี่
ใช่ ฟังมาแล้วอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน นะถ้าโยมสงสัยก็ไม่รับรองไม่คัดค้าน
รู้สึก
ท่านอาจจะจำมาถูกก็ได้แล้วเราเข้าใจผิด หรือท่านทรงจำมาผิดแล้วเราเข้าใจถูกมันเป็นได้ทั้งสองอย่างอย่าไปคิดว่า
ใช่
เราเท่านั้นที่ถูก หรือท่านเท่านั้นที่ผิด
ถูกครับ ครับ
ถูกต้องมา
ครับ
เพราะอะไรเรายังไม่ได้ตรวจกับคำของตถาคตถูกต้องไหม
ครับ
เรื่องมันแค่นั้นนะ ศึกษาคำพระศาสดาแล้วอย่าไปชวนทะเลาะ อย่าไปชวนตีกับคนโน้นคนนี้ พระเจ้าบอกท่านสอนธรรมะเนี่ยไม่ได้ มี วัตถุประสงค์หรือเจตนาเพื่อล้มล้างลัทธิใดลัทธิหนึ่งเป็นอานิสงส์ เราจะไปล้มล้างอะไร เราบอกแต่ความถูกต้อง ส่วนใครจะผิดหรือใครจะ ไม่ศรัทธาก็เรื่องของเขา เพราะอินทรีย์ที่ไม่เท่ากัน โยมจะไปเปลี่ยนใครในโลก หน้าที่เปลี่ยนตัวเองให้มันได้ซะก่อนนะ จะไปวิ่งเปลี่ยนคนอื่นนะใช่ไหม ใครก็จะสวดอะไรก็เรื่องของเขา โยมสวดให้ถูกก่อนแล้วกันนะ เอาตัวเองก่อนเอาตัวเองให้รอด เอาตัวเองให้ดีก่อน ยังไม่ต้องไปมองคนอื่น โยมมองคนอื่นเนี่ยโยมไม่สันเลขธรรมถูกต้องไหม ไม่ขูดเกลาตัวเองอยากจะไปขูดเกลาคนโน้นคนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีชี้ไปทั่วเลยแต่ไม่ชี้ตัวเอง ใช่ไหม ถูกต้องป่ะ พระเจ้าบอกให้ขัดเกลาตัวเองก่อนสันเลขธรรม นะ นั่นแหละ แล้วก็ง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ใช่ป่ะ